อันนี้เคยบวชมาแล้วไม่ใช่เหรอ
ครับ
อันนี้ไว้
เอาละ
เก็บไหมครับ
สาธุโมทนาด้วย
วันก่อนมาบวชไอ้มาสื่อเรื่องของพ่อกับแม่นะครับ
เออ
ทีนี้ก็พ่อแม่ได้ไปเกิดแล้วก็หลวงพ่อบอกว่าให้เสริมบารมีให้พ่อแม่นะครับ
เออ
ก็คนละยี่สิบเป็นสี่สิบวัน
เออ
ครับครบไปแล้วผมก็ออกไป ทีนี้ครับอานิสงส์ที่ได้คือได้กับตัวของผม
สาธุ เหรอ
ครับผม
มีอะไรบ้างที่เกิดขึ้น
ที่เกิดขึ้นก็คือเดิมเนี่ยที่ด้านหลังของผมเนี่ยจะแข็งตึงหมด ผมจะนั่งไม่ค่อยได้
เป็นคนหลังแข็งไปแล้ว
นะครับ ครับเป็นคนหลังแข็งไว้นั้นอยู่
อืม
อันที่สองคือ ในส่วนของด้านขาที่ปวด ขาที่ด้านเนี้ยมันจะปวดเหมือนกับไอ้ส้นส้นมันรองส้นช้ำ
ลองช้ำอ่า
ครับแบบนั้นนะเพราะว่าตั้งแต่มกรามา
เหรอ
ครับตั้งแต่มกรามา
อืม
ทีนี้ก็อีกส่วนหนึ่งคือความดัน
ความดันอีก
ผมก็ทานยาความดันมาอยู่ พอมาอยู่ทางด้านนี้ความดันมัน
หายไปเลย
มันลงไปเหลือร้อยสิบสองตัวสูงนะเดิมมันร้อยสี่สิบกว่าสี่สิบแปดลงเหลือเลยผมหยุดยาเลย
เป็นปกติแล้วใช่ไหม
ครับผมก็หยุดยาตอนนี้มาหยุดยา
สาธุ
นั่นคือได้อานิสงส์บุญ
อานิสงส์ที่ได้มาจากการปฏิบัติ
นะครับ ครับมันได้จากตัวนั้น ทีนี้ก็ยังมีข้อสงสัยอยู่ว่า ไอ้เท้าเนี่ยมันเป็นเป็นหายหายอยู่ นะครับ
อืม
ทีนี้มานึกพิจารณาว่าเออเป็นของสังขาร นะครับ ที่ว่ารองไอ้รองรองส้นช้ำ แต่ปรากฏว่า พอไปนั่งสมาธิมันก็หายไป
อ่าก็หายอีกอ่าอ่าอ่า
อ่าหาย ถ้ามันเป็นมันก็ต้องไม่หายสิถ้ามันเรื่องกาย
ใช่อืม
อ่า ทีนี้มานั่งนั่งนั่งบางทีเหมือนกับ เข็มโดนถอนอ่ะเหมือนกับเข็มฝังมันดึงจืดมันเหมือนเราไปให้ ให้ให้เลือดให้เส้นเลือดให้เลือดอะนะแต่ตอนหมอถอนอ่ะปื๊ด
เออ ดึงเลือดออก
ครับเหมือนเข็มตอนเข็มความรู้สึกว่าจืดขึ้นมานะ มันก็เป็นเป็นหายหายเออยังคิดว่าตอนแรกจะมาสื่อกับแม่ แม่วัน
อย่างงี้ ทางการแพทย์เนี่ยเขาก็ต้องบอกว่า ร่างกายคนเนี่ยนะเลือดลมไม่ดีเส้นช้ำกล้ามเนื้อตึงสรีระอย่างงู้นอย่างนี้กรรมพังกรรมเพลิน อันนั้นก็เรื่องของทางหมอ
ครับ
แต่พระพุทธเจ้าเขาไม่พูดเรื่องนี้หรอกเขาพูดเรื่องกรรม คนบางคนมันไม่เคยป่วยเลยตั้งแต่เกิดมา
ครับ
เพราะมันไม่เคยฆ่าสัตว์มันไม่เคยทรมานสัตว์มันไม่เคยทำเวรทำกรรมอะไร
ครับ
บางคนมันไม่เคยเป็นหวัดเลยด้วย
ครับ
มันอยู่ทั้งปีทั้งชาติมันไม่เป็นไรเลย
ครับ
แล้วบางคนเนี่ยเก้าสิบกว่ามันยังจำแม่นกว่าเราอีก
ครับ
หัวก็ดำ ตาก็ดีทุกอย่างดีหมดเลย
ครับ ครับ
อ่าแล้วบอกว่าคนน่ะมันต้องเสื่อม มันเสื่อมอ่ะมันก็เสื่อมใช่แต่มันเสื่อมเพราะกรรมก็มีเยอะ
ครับ ครับ
อันนี้เนี่ยที่เป็นนู่นเป็นเนี่ยเออมิงในโรงพยาบาลเนี่ยร้อยละเก้าสิบเลย
ครับ
กรรมทั้งนั้น
ครับ ครับและเมื่อเช้าได้คุยกับ แม่วันไอ้เรื่องที่จะสื่อตอนแรกจะสื่อไอ้หลายเรื่องนะครับทีนี้ผมก็บอกว่ามีข้อสงสัยอยู่อย่างหนึ่งคือในช่วงที่เราจิตว่างนะครับในช่วงที่จิตว่างอยู่ๆถ้าเกิดจิตว่างเนี่ยมันจะเหมือนกับระลึกรู้ว่าในอดีตชาติเนี่ยเคยเป็นพระภิกษุสงฆ์
ก็ดีเดี๋ยวก็ไปบวชเลย
ครับเคยเป็นภิกษุสงฆ์แล้วก็กายเนี้ยนะครับก็ถูกฝังไว้ที่ในปากถ้ำมรณภาพตรงนั้นทีนี้ก็มันมีความรู้สึกว่ามีผู้ดูแลอยู่อาจจะเป็นผู้ที่แบบ
ปฏิบัติรับใช้
ผมก็ไม่แน่ใจนะครับทีนี้เขาก็คอยดูร่างอาจจะเป็น
ลูกศิษย์ลูกหา
ความรู้สึกเหมือนกับเจ้าที่หรือเจ้าถ้ำหรือเจ้าอะไรนะ
อ๋อบอกว่าสังขารใช่
แต่ทีนี้เขาเขาเองเขาก็ยังเฝ้าอยู่ทีนี้แต่ผมเองตอนแรกผมก็ยังติดใจอยู่พอติดใจพอตอนหลังพอผมปฏิบัติผมก็ปล่อยวางแล้วแต่แต่ว่ายังมาติดอยู่นิดนึงว่าเขาเองยังมาผูกติดอยู่ก็อยากจะ
หาวิธีแก้
ปลดปล่อยให้คือปลดปล่อยเขาออกไม่ต้องมา
ไปจุดธูปเลย
ครับ
ไปจุดธูป
ว่าไม่ต้องมามาครับ
สิบหกดอกบอกว่า
ให้พ้นหน้าที่
ร่างของข้าพเจ้าฝังไว้ที่ไหน
ครับ
บริวารหรือลูกศิษย์ลูกหาหรือคนที่เกี่ยวข้องคนที่ศรัทธาข้าพเจ้าอยู่ที่เฝ้าอยู่ขอให้ท่านหมดภาระหมดจากสัญญาแล้วเป็นอิสระแล้วข้าพเจ้าทิ้งร่างเก่าแล้วข้าพเจ้าไม่มีอะไรผูกพันแล้ว
ครับ ครับ
และท่านทั้งหลายก็ไม่มีความผิดอะไรแล้ว
ครับ
ท่านทั้งหลายก็ถือเป็นอิสระแล้วขออานิสงส์นี้ให้ท่านทั้งหลายได้มีบุญมีกุศลด้วยเป็นอันยุติสัญญาขาดจากกันตามนี้
ครับ ครับ
ไปจุดธูปบอกสิบหกดอกหลวงพ่อสั่งได้ตามนี้
ครับ ทีนี้คุยกับแม่วันอยู่หลายเรื่อง
เออ
ทีนี้ก็ที่ว่าปฏิบัติมันก็รู้รู้รู้ขึ้นมารู้มาไอ้สิ่งที่รู้มาทั้งหมดตอนหลังมาช่วงที่มานั่งพิจารณาว่าสิ่งที่รู้กลับกลายว่ามันไม่รู้พอไม่รู้นั่งเอ๊ะทำไมไม่รู้จิตมันบอกไอ้ที่ไม่รู้นั่นคือรู้ไอ้ที่ไม่รู้คือรู้แล้วมานั่งทบทวนใหม่ว่าไอ้สิ่งที่รู้นั้นก็คือเรามารู้ว่าเออเรารู้อะไร
เออ อืม
จิตมันบอกว่าไอ้สิ่งที่เราปฏิบัติไม่ใช่เพื่อให้รู้และจำ
รู้ ใช่
ไม่ใช่รู้เพื่อจำให้รู้เพื่อให้กระจ่างให้เข้าใจเพราะว่าทุกอย่างที่มาปฏิบัติมันไปลงอยู่ไตรลักษณ์ทั้งหมด
ไม่มีตัวตน ใช่
เลยก็หมดข้อสงสัยเลยก็ตอนแรกว่าจะมาถามหลวงพ่อ
เออ
จะถามหลวงพ่อเลยก็หลายครั้งแล้วก็ก็คิดว่าสงสารหลวงพ่อเพราะหลวงพ่อสุขภาพก็นั้นแขกก็เยอะเลยไม่อยากจะรบกวน
เอาไม่เป็นไร
แม่แม่วันบอกว่าแม่วันเคยประสบเหมือนกันที่ว่าเอออยากจะถามแต่เกรงใจพอหลวงพ่อบอกว่าเมื่อพบกับของพระอริยสงฆ์หรืออริยบุคคลแล้วไม่เข้าหาก็มันโง่เอง
เออ
เลยผมไม่อยากโง่ครับผม
สาธุ
<laughs> เลยอยากให้หลวงพ่อได้ ไอ้เพิ่มในส่วนของธรรมะครับผม
ก็
ข้อปฏิบัติ
ของทุกสิ่งทุกอย่างที่เราสวดมนต์กันน่ะสัพเพธัมมา อนัตตา
ครับ
แม้แต่ธรรมะและสิ่งที่เกิดขึ้นในตัวเรามันก็เป็นอนัตตาไม่มีตัวไม่มีตนแล้วก็ไม่มีอะไรบังคับบัญชาได้เปลี่ยนแปลงสถานะไป
ครับ ครับ ครับ
พอเรารู้ว่าเราเคยได้และอยู่ๆของที่เราได้มันไม่ได้มันหายไป นั่นนะเคยเรารู้ว่ามันไม่เที่ยงแล้ว ไม่เที่ยงแล้วเราก็เอาเรื่องนี้ไปใช้กับทุกเรื่องในชีวิต
ครับ
เรื่องอะไรที่เรายึดที่อะไรที่เราถือไว้ที่เราแบบว่าเอาเป็นเอาตาย มันก็เป็นละครที่เรียกว่าให้เราเข้าไปสวมบทบาท แต่เราก็ต้องรู้จักละครเมื่อเวลาหมด คือเรียกว่าการละครสิ้นสุดลงหนังจบ
ครับ
เราก็ต้องจบด้วย
ครับ
เราก็ถือว่า
ครับ
มันเคยได้ก็ไม่ได้แปลว่าจะต้องได้ตลอดเวลา
ครับ
ถึงมันไม่ได้เราก็ไม่รู้สึกว่ามันจะเสียหายอะไรทั้งสิ้นเพราะว่าที่รู้หรือที่มีที่เป็นอะไรก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรไม่ได้ช่วยให้เราเนี่ยไปพระนิพพาน
ครับ
ก็ธรรมะที่สุดเนี่ยคือไม่มีอะไร
ครับ คือไม่มีอะไรรู้
ก็ไม่มีอะไรก็
ก็ ไม่ได้คุยกับแม่ คือจะพูดอะไรจะพูดภาษา ภาษาสมมติภาษาคำพูดอะนะ บางทีมันอธิบายมันไม่เข้าใจอะ แต่ว่าพอคุยกับแม่วันคือมันเหมือนกับคุยภาษาใจเลย <laughs> คุยภาษาใจ เออรู้เหมือนกันเลย
ก็คน คนมันเห็นว่าสิ่งนี้มีค่า มันก็คุยกันรู้เรื่อง
ครับ
แต่อีกคนหนึ่งกลุ่มหนึ่งเขาบอกว่าไม่เห็นไม่มีค่าเลยเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อว่าคนสองกลุ่มนี้มาคุยกันมันก็คุยกันไม่รู้เรื่อง
ครับ
แต่ถ้าคนกลุ่มเดียวกันเออใช่มันไม่มีค่าไม่มีอะไร
ครับ
เราก็คลายออกเขาก็ไม่สนใจอะไรไง
ครับ
เขาไม่เสียเวลากับเรื่องที่มันไม่มีค่าไงแล้วมันก็จะผ่านพ้นไปได้อีก เพราะนั้น ก็อย่าไปเสวนาอย่าไปสนทนากับคนที่ไม่เขาเขาไม่เข้าใจ
ครับ
ก็เอาเท่าที่แบบว่า เอาเท่าที่เอาเท่าที่ได้จำนวนที่ ที่เขาเข้าใจก็พอ
ครับ
ไม่ต้องเยอะ ขอให้มีแค่คนรู้ก็พอแล้วนอกนั้นคนจะเยอะแยะเหมือนคนโลกไปเนี่ย
ครับ
มันก็ยังชนแก้วกันอยู่ มันก็คิดว่ามันรู้ มันรู้มันก็รู้ในเรื่องของมันนั่นแหละแต่เราไม่ไปรู้กับมันหรอกเพราะว่ามันรู้แต่เรื่องต่ำ
ครับ
เราก็เอาแต่คนที่รู้เรื่องสูงอย่างเดียวสิ
การเช่นเดียวกันเนี่ยคุยกับแม่วันเพื่อที่ว่าไอ้สิ่งไหนที่เรายังไม่รู้อยู่นะครับ นั่นคือพยายามแล้วก็มาพบหลวงพ่อคือจะ ได้ในหัวข้อธรรมที่ว่าสิ่งไหนที่ยังไม่ได้รู้ได้พิจารณาให้รู้นะครับ เพราะว่าในการปฏิบัติบางครั้งไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นมานะครับ <coughs> เวลาปฏิบัติมันเกิดขึ้นมา เคยปฏิบัติเสร็จแล้วก็มีความสงสัยอยู่นะครับ สงสัยว่าไอ้ กิเลสที่นอนเนื่องมันเป็นยังไง เพราะเราเคยไม่จับมันติด นะครับแต่ส่วนหยาบหยาบเหมือนกับเสื้อผ้านะครับที่มันสกปรกเวลาเราซักมันก็ออกไปออกไปออกไปมันก็เกือบจะขาวแต่ว่ามันไม่ผ่อง นะครับเลยมาพิจารณาอ๋อนี่มันก็คือยังมีอะไรติดอยู่ข้างในจริงๆไม่ผ่องนะครับ เลยก็
เอางี้ อยากจะรู้ว่า
มันมันฮะ
อยากจะรู้ว่ากิเลสในจิตใต้สำนึกยังมีอะไรบ้างอยู่ ยังมีค้างอยู่หรือเปล่าใช่ไหม
ก็ครับก็ทีนี้พอนั่งเสร็จแล้วมันก็มันขึ้นมาที่ขึ้นมาบอกว่า มันบอกเจ้าโง่เอ้ย
อืม
เอาสปอตไลท์ไปหาไอ้หาความมืดมันเจอเมื่อไหร่
อืม
ได้แค่นั้นนะหลวงพ่อครับ
เออดีละ
เสร็จแล้วก็เอาตัวนั้นนะมาพิจารณาต่อ เลยก็ไอ้ช่วงที่มาทางด้านนี้นะครับมาด้านนี้ตอนมาปฏิบัติธรรม ผมเอาตัวนั้นมาพิจารณา
ดี
พอมาพิจารณา มันจะเห็นอ๋อไอ้สิ่งที่มันซ่อนอยู่ข้างในอ่ะ มันมีอะไรบ้าง
อืม
ก็คือมันส่วนหนึ่งก็คือตัวทิฏฐิตัวอัตตา
อืมอืม
เพราะฉะนั้นที่ผมเจอแม่ผมเจอคนนู้นคนนี้ผมไหว้นั่นคือทำลายอัตตาตัวผม
ใช่
เพราะผมมองว่าถึงแม้ว่าเขาจะเป็นใครก็แล้วแต่ นะครับเด็กหรือผู้ใหญ่ก็แต่เราไม่รู้ว่าข้างในอ่ะเขาจะมีบุญบารมีมากแค่ไหนเหมือนกับภาชนะที่ใส่น้ำ เราไม่รู้ว่าข้างในข้างในอ่ะมันเป็นเหล้าหรือน้ำดื่มที่สะอาดถูกไหมเราจะเอาแยกเฉพาะของตัวภาชนะนั้นไม่ได้เพราะเป็นสิ่งภายนอกเพราะฉะนั้นหนึ่ง เหตุผลที่เราทำความรบนั่นคือทำลายอัตตาตัวเอง
ดีละอ่า
สองเพื่อที่จะเคารพในบุญที่เขาสะสมมา
ด้วย
นั่นคือในส่วนนั้น กับ กับพ่อพ่ออ้นไปไหน กับผมว่าพ่ออ้นบอกเฮ้ยมาหาเสียงไงบอกไม่ นะครับพ่อในศีลแปดผมศีลห้าบอกไม่ใช่ นะครับคุณจะถือตัวนี้อะไรก็แต่แต่บุญบารมีที่คุณสะสมมาข้างในอ่ะนะมันก็ผมก็ไม่รู้ แต่เนื้อของผมอ่ะผมทำตัวนี้นะพ่ออ้นนะ อ่าคุยพาดพิงเลยมา อธิวายนะของผมเพื่อทำลายอัตตาของผมถูกไหมผมทิ้งไปทีนี้พ่อถ้าสมมติพ่อไม่หยิบขึ้นมามันก็ไม่บาปของพ่อ พ่อคิดว่าเออผมศีลแปดแล้วม่อพ่อศีลห้าแต่มันบาปไม่บาปหรอกถ้าพ่อไม่ไปหยิบมาแต่ถ้าพ่อไปหยิบตัวนั้นมาเป็นตัวเป็นตนขึ้นมาเป็นอัตตาขึ้นมา มันก็มีนะครับตัวนี้ อันนี้ผมก็พิจารณาเห็นแบบนั้นครับผม
ได้เออดีแล้วก็อนุโมทนาด้วยใช้ปัญญาไป
ครับ
ในที่สุดก็จะเห็นเห็นแล้วก็ถามตัวเองว่า มันดีไม่ดีถ้าไม่ดีก็ทิ้งจบ
ครับ
ไม่มีอะไร
มันคือสุดท้ายมันก็ลงไตรลักษณ์ทั้งหมดครับผม
ก็ก็มีแค่นั้นไง
อ่า
ก็มีมีอย่างนั้นอย่างเดียวไม่มีอย่างอื่น
เหมือน ไปตอนเฝ้าแม่อยู่โรงพยาบาลคนนู้นก็คุยก็ปฏิบัติธรรมนักนู่นคนนี้นี่ก็บอกเขาไปแล้วก็ปฏิบัติแล้วครูบาอาจารย์เขาบอกเขาได้ญาณชั้นนู้นชั้นนี้ ทีนี้มาถึงปั๊บผมก็ผมก็บอก ในใจผมอะผมก็ไม่ตอบแต่ผมบอกผมไม่รู้ว่าผมญาณไหนถ้าขึ้นลิฟต์ผมรู้พอดูว่ามันอยู่ชั้นไหนผมไม่รู้แต่ตอนนี้ผมไม่รู้ พอตอนหลังผมมาถามจิตของตัวเอง ว่าผมอยู่ญาณชั้นไหน มันตอบว่าญาณตรงติง
อย่าตรงเตง
ครับ ถ้าไม่มีสมาธิไม่มีสติปัญญาโน่นก้นเหว ตอบได้แค่นั้นเนี่ย นั่นแหละผมก็แปลกว่าสิ่งไอ้สิ่งที่ว่าเออไอ้สิ่งที่รู้
ก็ดีละ
ครับ
ก็มีจริงๆธรรมะก็ไม่มีอะไรก็ง่ายๆง่าย
ครับเหมือนกับเหมือนกับนั่นแหละแต่ว่ามัน
คือ
มันเหมือนกับที่ว่าไม่ใช่ว่ารู้จำถูกไหมแต่มันก็คือเข้าใจ
อ่ามันเข้าใจก็จบ
มันคือเข้าใจในส่วนนั้นเลยกลับกลายว่าเออใช่ครับ
เมื่อว่างเปล่าเราก็ เราก็ไม่ต้องค้นหาอะไรเราก็อยู่กับความว่างเปล่า
ใช่
เพราะเหมือนกับ ที่เราต้องว่ายน้ำเพราะว่าเรายังอยู่ในน้ำ แต่เมื่อเราขึ้นฝั่งแล้ว เราก็ไม่ต้องกระโดดลงไปในน้ำบ่อยๆเพื่อจะไปว่าย
ครับ
คือเมื่อขึ้นฝั่งแล้วเราก็อยู่กับฝั่งในลักษณะที่ มัน สะอาดกายสะอาดใจแล้วก็เบากายเบาใจอยู่กับธรรมชาติ
ครับ
อยู่ธรรมชาตินี่ก็อยู่ไปโดยที่ไม่ไป ไม่ไปให้ความสำคัญกับอะไรทั้งสิ้นทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดแล้วก็ปล่อยวาง
ครับ ครับ
ตามนี้
ครับ
ไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานะที่แบบว่าเข้าใจธรรมบรรลุธรรมเราก็ไม่ไปผูกติดกับการเข้าใจหรือการบรรลุ
ครับ
เราก็จะถือว่าไม่มีอะไรเราก็ไม่มีอะไรมาตั้งแต่ต้นแล้ว
ครับ
เพราะนั้น ไม่มีอะไรต้องแบกต้องหามไม่ต้องบอกใครไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้น
ครับ
ปล่อยให้ใจให้เป็นอิสระ
ครับ
สาธุ
ครับสาธุครับ ขอบารมีครับ ทำในที่หลวงพ่อได้รู้ก็ขอให้ศิษย์ได้รับทราบให้รู้ด้วยครับ
สาธุ ขอให้บรรลุธรรม สิ่งที่ จะพัฒนาต่อไปเพื่อหา หาความเป็นจริง ไปหาของที่เรารักที่สุดในชีวิต
ครับ
แล้วเราก็ สมมติฐานว่าของนั้นมันต้องสูญเสียมันต้องพัดพรากจากเราไป เราจะมีสถานะในจิตใจอย่างไรบ้าง ของนั้นไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของความรู้สึก หรือแม้แต่ธรรมะ
ครับ
ถ้ามันต้องสูญเสียไป แล้วเราจะรู้สึกอะไรแค่นี้
ครับ
การบ้าน
ก็ นี่จากได้จากพ่อแม่นะครับ พ่อแม่เสีย นะครับดีทุกกาย
ทุกอย่างไม่เรื่องพ่อแม่บางคนมันมันไม่รักพ่อมันมันรักลูกมัน
นะครับ ไม่ได้เสียใจ ไม่ได้เสียใจนะครับ แต่เสียดายที่อยากให้ท่านอยู่ แต่ว่าท่านก็
ไม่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 
ทนสังขารไม่ได้
มันทุกข์หรือเปล่าถ้ามันไม่ทุกข์ก็โอเค
ครับ
เข้าใจไหม
เลยก็ไม่มันปล่อยวางคือมีความรู้สึกว่าเสียดาย
ดีละ
แต่ไม่เสียใจ
มันมีบางคนน่ะพวกทรงฌานน่ะ
อ่าครับผม
แล้วฌานมันแตกเนี่ยมันร้องไห้ตายเลย
อืมครับผม
เพราะว่ามันถือว่ามันมีฤทธิ์มีเดช
ครับผม
แล้วมันปั้นมาตั้งหลายปีแล้วอยู่ๆฌานมันแตกมันกลายเป็นคนไม่มีฤทธิ์ไม่มีเดชเหาะเหินเดินอากาศไม่ได้
ครับ ครับ
ทรมานใจ
ครับ
เหมือนกันธรรมะที่เรามีแล้วธรรมะหายไป
ครับ
เราจะทรมานใจหรือเปล่าตามนี้
ครับครับ
สาธุ
ขอบคุณ
<laughs> มีอะไรลูก